เอาพี่น้อง นั่นแหละ พี่น้องอยู่ข้างหลังนะครับ ที่พรรคเพื่อไทย ท่านฉลาด ขามช่วง ผู้สมัคร ได้
นี่เด้ อยู่ประตูเหล็กนี่ ให้ลาวอยู่นี่ ให้ลาวไป
ของย่าอ้ายฉลาด ขามช่วง เบอร์ไหนครับ ฉลาด ขามช่วง เบอร์ใด สส. เขต มีงานบุญน้ำแข็ง ข้าวปุ้น น้ำ พ่อแม่พี่น้อง เป็นหน้าที่ของผู้แทนราษฎรบ่ครับ แต่เป็นความผูกพันที่นำหนาอยู่คนเอามาร่วมใจกัน มันก็เป็นตัวแม่นบ่ครับพี่น้องครับ เอาคักเอาแน่ แม่นบ่ครับ บ่เลือกเนาะ เลือกไผครับ คันสิเลือก เลือกเบอร์ ดังๆ เบอร์ ฉลาด ขามช่วง ฝากพ่อแม่พี่น้อง ใดเคยไปหา มีเรื่องอีหยังเดือดร้อนในหัวจิต เสียงปรบมือดังๆ ครับ ต่อ
เสียงเอกภาพว่า ผู้แทนฉลาดเฒ่าแล้วเซา บ่เบิ่งหัวหน้าเจ้าของย่างต่อตีนจากนี้ไปตัดมันข้องอยู่สามมื้อสามคืนพุ้นบ่ เลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยเลือก เห็นบ่เมื่อกี้ โอ้ย บ่ค่อยคือเลือกเจ้า คือได้หลายร้อยสามคน คือว่าชนะเขา ชนะจะได้เขามีเรียกกระโปรงได้ 250 คนเลย บีบคอคือกระป๋อมแล้วบิดจะแลจะไรอยู่ สั่งจะได้ใต้หันควร มันจะชนะได้ยังไง บอกพี่น้องว่าเลือกแบบไหนจังที่ได้เป็นรัฐบาล เลือกแบบไหนจังที่เป็นพลเอกประยุทธ์ เลือกแบบไหนจังที่เป็นพลเอกประวิตร บ่ได้ใกล้ไปตั้งเขาหรอก ว่า 16 ปีเลยไหม เอาเถอะนะ เดี๋ยวจะถึงที่ฟัง คนไทยอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไปทุกคน พระเดชคุณเจ้าทั้งหมด พ่อใหญ่จังซี่ ท่านจะได้คือกัน โทรศัพท์เด้อ แต่อย่าฟ้าวไปเซ็นของเด้อ ถ้าบ่ได้ใช้หนี้เขาเด้อ เอาไปหยัง ไปใส่ค่าเลขเขาจะเนี่ยบ่ได้ เซ็นเลขไปมาเศร้าบ่ได้ เซ็นบ่ได้ ลาบงัว ขั่วไก่ ขี้กะปอม ก้อย ขี้งัวเป็นโตเนี่ย งัวเป็นตอนเนี่ย งัวเป็นผู้ อยากกินหมกฮวกก็ได้เด้อ ซื้อจากร้านค้าชุมชน ใส่อยู่ไสวะนี่ อยู่นี่ 40 ล้านคน เอา 40 ล้านพี่น้อง คน 4,000 ล้านหมดเลย เงินเดือนออกมกรา สงกรานต์ ปีใหม่มันสิมา เพราะมันใส่อยู่กรุงเทพฯบ่ได้ มันต้องมาใส่ส่วนลูกหลานเด้อ บ่ต้องเอิ้นมายามบ้านเนี่ยบ่ลาบ่ต้อง ปุ๋ยได้ 1,800 ให้ เขาหน้าปีแอดแลด 700 ที่หน้าแพงเขาขายเหลือ 600 ก็คือลงมึงจะมาขายหน่อย ตะกี้มันขึ้นไปแล้ว เขาไปขายขึ้นไป 8 บาท เวลาแกเขาไปขายลงทันที คันเจประยุทธ์ 700 ประยุทธ์ให้ 700 ต่อเดือน พญายุทธให้ 1,000 ต่อเดือน เขาบ่ให้เลย ให้ 10,000
10,000
มาเด็กก็นั่งอยู่ดีมีแต่คนบ่รวยแต่คนรวยแล้วไปแล้ว ครอบครัวใดมีรายได้ต่ำกว่า20,000ให้10,000ได้ใส่บ่เบิดอยู่นี่ ครอบครัวใดอยู่ดีมีรายได้เกิน20,000ยกมือขึ้นไปรวยอะยกขึ้น ว่าแต่เอาแต่คนรวยมาฟังผมมีตัวนี่แม่ มีคนสมุแทนในตัวดอกยกมือขึ้นไปมาครับ หากวัดปีมาชาติก็ไม่ได้หมื่นเดือนนึงนะ ขายของก็ไม่ได้น้ำท่วมบางที่บ่ได้ช่วย บ่มีเงิน ได้ยังได้นกเขาว่าตัวนึงฟักลาบต้นกล้วยวัดสวนฟักเย็นหัว จอตะบุงป๊อกป๊อก เขาฟักลาบเขาก็ฟักลาบ เขาฟักก้อยเขาฟักก้อยเขากินไข่บ่ได้เขากินไข่บ่ได้ฉะนั้นครอบครัวใดที่มีรายได้ต่ำกว่า20,000พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลตื้อไปครอบครัวละ20,000 บาทครับพี่น้อง ภาษาประยุทธ์ได้700เดือนหนึ่ง ประวิตร1,000เดือนหนึ่งของเขาถึงมือละ700กินไส้บ่มา700เลยเอาตัวมือมือละ700แล้วดิ ได้ว่าละวันนี้ อันเลือกพื้นแล้วเลยเลือกทั้งคนทั้งพรรค คันบ่มักเขาจะมาหาเขียนในเรื่องเด้อเบอร์29ผู้แทนเขาขอเนี่ยเป็นรัฐบาลทั้งกันผมมีหรอกครับ เอาต้องเอาชนะประวิตรประยุทธ์สว ถ้าเขาครับภรรยาครับลูกว่าทุกคนในเราตื่นเดี๋ยวมีสสเด้อ ว่า ดรปูเป้ อย่าว่าคือเมียเด็กหน่อยวันนี้ไม่ใช่ว่าผู้แทนเถ่าได้เลย แต่งานที่พาปีละต้องเห็นว่าเป็นมุ้ยลูกว่าต้องเห็นวัดตัดไม่สั่นวัดเอาได้หาว่าพ่อ คนที่สองก็ ลูกชายเป็นสจโป้ชัยตุลธรขามช่วงครับ มาซอยใกล้คนที่สาม ตุลธรรมขามช่วง ตัวท้ายกลาง คนที่สาม น้องตองตะกี้วันตุ้ยน้องตองตุลาการขามช่วงสามคนมาซอยพอทั้งนั้นเบิด เวลาพี่น้องมีการมีงานผมไปบ่ได้ สามคนที่ไปแทน
ผิดเที่ยวนี้ อุกไปอีก4 ปี คันเลือกถือชีวิตเท่าดีไปอีก4 ปี แต่เลือกผิดโตไผโตมันเด้อประยุทธ์มาปั๊บโตไผโตมัน หนีไผหนีมันอย่ามาหากันเด้อแม่นบ่ครับ สิส่วนพี่น้องคือ เขาบอกมาหากิน มันบ่ได้ก็ตามคันได้นายกโง่ๆได้นายกว่าเป็นเก้ารัฐบาลว่าเป็นเก้ามันหลังหักตาย คืออย่างเดียวนี้ละ พี่น้องจางหารต่อเฮ็ดหน้าปีละ3 เทือ เฮ็ดให้ปีละ3 รอบคันราคาปุ๋ยเป็นจังซี่แม่นบ่ครับ คันถือนายกเก่งๆดีๆเบิ่งราคาปุ๋ยให้ชีวิตตอนนั้นดีบ่ครับ นั่นล่ะเฮาได้นายกเก่งได้นายกดีหมู่เฮากับมอนเป็นบ่ครับเฮ็ดบ่หลายก็มีเงินเป็นบ่ครับ หากินง่ายไปไสก็ได้เงินลูกหลานไปเฮ็ดงานกรุงเทพบ่อึดงานโอ้เอาแต่สิเอาส่งมาให้พ่อให้แม่แม่นบ่ครับ ยาบ้าเรากับบ่ครับ นั่นละคันพี่น้องได้นายกเก่งๆจำไว้ หมู่เฮาบ่ต้องบืนล้มบืนตายยาก ถัดจากทักษิณปั๊บได้ไผอีกนายกไป แก้นั่นแก้นี่เฮ็ดให้พี่น้องหลงสน เอาบ่เอาประยุทธ์อีหลีแม่นบ่ครับ สิกาพรรคใดเอา คันบ่อยากได้ประยุทธ์มีพรรคเดียวที่พี่น้องกาแล้วบ่ผิดหวังแน่นอนคือกาไผครับ เพื่อไทย แล้วคันกาพลังประชารัฐได้บ่ ฟังเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีผู้ใดกามันได้ล่ะแม่นบ่ มันมาญาติเป็น ไปยังจังญาติเป็นได้ สุทินนั่นล่ะให้มันญาติเป็นได้หยังสั่นฉลาดนั่นล่ะอดิศรนั่นล่ะให้เขาญาติที่หยังหยังครับเฮาชนะพ่อกระเทิน เป็นไรพ่อกระเทินยาย กสสมี500คันเฮาได้เกินครึ่งปั๊บ สบายมากครับ ไอ้ประยุทธ์มึงไปผูกข้อตายเลยเพราะฉะนั้นพี่น้อง ครับต่อไปนี้หลังเลือกตั้งกันประยุทธ์กันสวให้มันกันใจตายคือกาแบบใดครับเอาให้เกินครึ่งแม่นบ่ครับ แต่ว่าสิเกินครึ่งบ่ง่ายเด้ออยู่แต่สี่พรรคนั่นมันบ่ขึ้นนำเฮา แม่นบ่ครับรับหูรับตาประยุทธ์ไว้เที่ยวนี้มันก็เอากันต่ออีกมันเป็นตาสร้างบางนี้ได้บัด เที่ยวนี้สี่พรรคเก่าเอาเป็นต่อ คันบ่แบ่งกาเบอร์ใดสังเกตนี่กาเบอร์ใดครับ เบอร์3พรรคกาเบอร์ใดครับ แสดงว่าวันที่14นี่ซื้อเลข329แม่นบ่ครับ ถือบ่เอาขึ้นว่า ถือซื้อเลข32แผนประยุทธ์แผนข้อ3เขาว่าจังไหนครับ เขาบอกว่าไงเขารู้ว่าเพื่อไทย กินสองเด้งแล้วว่า กินสองเด้งกินสักหัวละพันกินสักหัวละหมื่นเอ้าเจ้ามาเว้าดีเขาตัวบ่ได้ไปขอมันตัว แม่นบ่ครับ มืดปานใดมันก็บูปลาไหลแย่งไฟฉายจะบูปลากล้วยมาอยู่บ่น้อเฮือนนี่เปิดปั๊บเดให้ปั๊บจ้างกับบ่บาปทหาร คันเขาเอามาใจอีหลีฟาดหัวอีหลี สิเอาอันไหน เอาเบิร์ด เบอร์ 3 เด้งที่ 4 ได้บุญนำ ได้บุญจังไดครับ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์กาปั๊บหมื่นแม่นบ่ ซื้อ 329 เนาะ ถือแน่นอนพลเมืองขี่ไล่ย่างขี่ไล่หาละเงื่อนถือ50,000เพราะอย่างครับมีหาคน เงื่อน10 คนถือคนหนึ่งเอารถไฟมาเติมคนหนึ่งเป็น70,000 บาทนี้พ่อใหญ่หนึ่งถามผมแม่นี่ดีบ่สุรินทร์ได้ดีบ่เงินหมื่นอย่าถัวเด้อเขาโจมตีบึ้ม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  ปีนั้นจำได้ว่าผมว่า บ้านละล้าน จำได้บ่ครับ เอามาให้บ้านละล้านปากไผ่ปากมันมันด่ามึงผมเอาเงินมาจะใส่จักบ้านบ้านละล้านมึงอย่ามาโม้ ได้บ่บ้านนี้ได้บ่ครับ30 บาทรักษาทุกโรคเศร้าอย่ามาคุยนี่จะสิตายทุกโรคเดี๋ยวนี้ได้บ่ครับ พ่อผมเอาจบไปยังไงนั่นว่า คันบอกจังสี่พอสิไปย่างหาเลาะเบิ่งงัวแม่งามๆไปจะตู่เว้ย แล้วโสสิซื้องัวแม่งามมาเลี้ยงเราเด้เฮือนเจ้ามีจักคนลุง8 คนมันก็แม่นเหรอเจ้าสิได้งัวยี่ดีเนาะแม่นบ่ครับ สิบอกเป็นหยังพรรคเพื่อไทยจะเอามาให้หัวละหมื่นอย่างหู ปี44เศรษฐกิจล่ม หมู่เฮาทุกข์ยากลำบากธนาคารล่มลูกหลานตกงาน เฒ่าทักษิณมาเป็นนายกเราเห็นอย่างรู้บ่ครับ เราบอกว่าที่หากินลำบากที่จะล้มจะตายกันอยู่นี่เพราะในระบบมันไม่มีเงิน ตามหมู่บ้านตามตลาดตามบ้านเมืองไม่มีเงินเหมือนคนขาดเลือด เงินหมุนเวียนในหมู่บ้านมันบ้านนี้ก็หมุนบ้านนั้นก็หมุนบ้านนี้ก็หมุนเงินหลายตัวบ้านพอหลายปั๊บ หมุนเข้าในเมืองหมุนเข้าจังหวัดปั๊บ2 ปีใส่หนี้ IMF ได้เลยแม่นบ่ครับ พี่น้องก็ได้จับได้ใจใส่สอยของแม่นบ่ครับ เที่ยวนั่นเอามาให้บ้านละล้านเที่ยวนี้เฮ็ดคือกันนั่นละแต่ว่าให้ซื่อๆเที่ยวนั่นบ้านละล้านเที่ยวนี้หัวละหมื่น พี่น้องนั่งคืนเบิ่งได้บัดหัวละหมื่นนี่เด้อให้10,000ปั๊บให้ใส่ในเขต4 กิโลเมตรในตำบลเจ้าของสวัสดิการให้พี่น้อง ผู้ใดล่ะผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเดี๋ยวนี้เบี้ยเท่าไหร่ครับ600 700พ่อใส่บ่ครับ เพื่อไทยไปศึกษามาแล้วนี่ผู้ไปศึกษามีเงินเว้าได้มี แม่นบ่ครับ ขึ้นจะซื้อที่ภายใน1 ปี ดีบ่ครับ กัญชาเอาบ่ เลือกฉลาด ปั๊บฉลาดไปต่อต้านกัญชา เลือกเบอร์อื่นไปสนับสนุนกัญชา พี่น้องเสียวเบอร์ไหนครับ เลือกฉลาดลูกหลานเฮาถือคอมพิวเตอร์ไปโรงเรียน เลือกซุ่มรัฐบาลเก่าลูกหลานถือบังซ่าไปโรงเรียน แม่นบ่ครับ เอาสรุปอยากได้นายกใดบ้าน เอาไปดีครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้ดร.สุทิน คลังแสงครับ รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พี่น้องที่เคารพครับ ปรบมือต้อนรับ คุณปอย ตรีชฎา ศรีธาดา รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยครับ
ทุกคนต้องมีสิทธิเสรีมีศักดิ์ศรี
ฉลาดกับเบอร์ 3 ได้ขอเสียงคนที่เลือกฉลาด ยกมือขึ้นสูงๆ เลยจ้า ปรบมือกับผู้ฉลาดให้เฮาเด้อจ้า เพราะว่าเฮาอยากฉลาด เฮาก็ต้องเลือกฉลาดแม่นบ่ เลือกแบบฉลาดฉลาด ไผเอิ้นมาเคาะประตูบ้านเอาหมด แม่นบ่ เอ้า เวลาอีเลือกเฮา แล้วอีเลือกต่อมาละ แล้วจำได้บ่พรรคหยังที่มาร่วมกับเขาฮะ จำได้บ่ แล้วเขาบ่มาให้เลือกเขาเอาบ่จ้า แม่หนูบอกให้เด้อจ้า กับตัวเองนำจ้า หนูนี่ลูกหลานไทยอีสานบ้านเฮา ก็อยากบอกพี่บอกน้องว่า มื้อนี้ผู้ใดเอาหยังมาให้ เฮาเลือกสิ่งที่เฮาอยากได้ ก็คือพรรคเพื่อไทย ลูกหลานเฮาอีได้มีอนาคต ลูกหลานเฮาอีได้ปลอดจากยาเสพติด ดีบ่จ้า แล้วพอเฮารวยขึ้น ลูกหลานเฮามีอนาคตที่ดีขึ้น ตั้งมาหาเสียงแบบนี้ พี่น้องฉลาด เพราะเฮาต้องเลือกคนฉลาด แล้วถ้าเฮาเลือกพรรคอื่น ราคาข้าวได้อย่างที่เฮาอยากได้บ่ละ 8-9 ปีราคาข้าวดีบ่ละ มีแต่จนลงจนลง เฮ็ดนาไปส่ำนั้นน่ะ แม่นบ่ มันมีให้เฮ็ดกันตั้งแล้ว อยู่ดนก็ดีสิ คนดีต้องอยู่โดนๆ แม่นบ่ ครั้งที่แล้วเฮ็ด หนูขอคะแนนให้พี่ชายหนูค่ะ แล้วก็พอหนูขอคะแนนเสร็จแล้ว ผู้ใดมาขออย่าส่งให้เลยนะ ให้หนูสองอันพอ ให้เบอร์ 3 กับเบอร์ 29 ได้ป่ะจ้า แล้วเฮาอีรวยไปนำกัน เฮาอีเป็นชาวนาที่รวยไปนำกัน แล้วเฮาอีกลับมาซื้อทองกันอีกนะ คนปราศรัยคนต่อจากหนูนี่ก็เป็น โอ้โห เป็นไทยอีสานเหมือนกัน เป็นตั้งแต่สมัยเด็กน้อยเนี่ยเป็น
รายงานตัวครับ ขออนุญาตจักหน่อยครับผม จังหวะได้รับผ้าขาวม้านี่ก็เปิดเพลงไปสักก่อนก็ได้ครับผมครับ ขออนุญาตครับผม เพราะฉะนั้น คนอีสานบ้านเฮา ผมคนมุกดาหารครับ เลยโพนทองไปกับฮอดบ้านครับ มื้อนี้ผมมาปราศรัยซอยฉลาด ขามช่วงนี้ อีสาน 100% ครับ สุทิน คลังแสง และก็สารคาม ดร.อดิศร เพียงเกษผู้จะขึ้นมาต่อจากนี้ปิดเวทีนั่นขอนแก่น อนุสรณ์เข็มศาสตร์มุกดาหารครับว่าหนึ่งหันตรีชดาศรีธาดานั่นเพชรบูรณ์ก็ถือว่าบ้านใกล้เรือนเคียง เป็นอย่างคนคือมาซอยฉลาดหลายแต่ว่าสั่น เพราะว่าฉลาดชนะธรรมดาบ่พอครับ ต้องชนะขามช่วงแบบขาดๆได้บ่ครับ ไผมั่นใจว่าจิกาให้ฉลาดชนะแบบขาดตบมือได้ส่งเสียงเฮดังๆครับพี่น้องครับ ชนะแบบขาดเดี๋ยวผมเราไปกาหมายเลือกตั้งเขาขาดนี่ครับ หมายถึงว่าให้คะแนน ทีมกันขาด และมามือนี่บ่เป็นว่ามาหาเสียงซอยเฉพาะฉลาดขามช่วงนี่ครับ ผมก็ลงสมัครน้ำครับ ผมอยู่ บัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อสีหยังครับ สีเขียวเบอร์หยังสีเขียว เบอร์หยัง เพราะฉะนั้น หาเสียงให้ฉลาดแล้วก็หาเสียงให้เจ้าของน้ำ มือแรกมีเลขเด็ดแล้วบ่ครับ เรื่องคนเก่าได้บ่ครับ ตรงตรงเต็งเต็งบ่ต้องโตดบ่ต้องกลับ ไผมั่นใจว่า14พฤษภาเข้าคูหาสิกา329ตบมือเลยส่งเสียงดังๆครับพี่น้องครับ ไปจื้อบ่ได้ก็จดไว้ครับ329แต่ว่ายังให้มูไปเติมได้บัตรฟังเทือบ่เห็น329เพิ่นเขียน100คูณ100เพิ่นว่าครับพี่น้องครับ ฉลาดขามช่วงเบอร์ ฉลาดขามช่วงเบอร์ พรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยเบอร์ เอาละครับ ว่าวไปหลายมันเย่าไปใหญ่คือพี่ไอ้หกผ่านหน้าสาวเสียพี่น้องได้พบพ่อกับขุนพล ที่พี่น้องทาอยู่ตอนนี้ เพลงเปิดดังจักหน่อย เป็นเพลงหาเสียงของพรรคการเมืองเดียวกับที่พี่น้องลุกขึ้นฟ้อนแล้วก็ย้อนใส่น้ำได้ บ่เป็นการเสียเวลาครับเสียพี่น้องได้พบพ่อกับด็อกเตอร์ อดิศร เพียงเกษครับพี่น้องครับเสียงตบมือดังๆครับพี่น้อง
เพื่อไทยทุกทีชีวิตดีๆเพื่อคนไทยทุกคนประชาชนทุกคนทั่วไทยจงร้องก้องไกลเพื่อไทยของเรา
เอาตบมือเอาเชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อย มาแล้วครับพี่น้องครับมาแล้วครับตบมือส่งเสียงกรี๊ดดังๆครับพี่น้องครับ
ประเทศไทยจะต้องรุ่งเรืองปัญหาบ้านเมืองได้รับการแก้ไข
ขอกราบเรียน พี่น้อง จังหารที่เคารพอย่างสูงครับขอไหว้งามในวัดครับ
พี่น้องชาว
เหนือเมืองใต้ เห็นหมด เขาคือตรงกัน ว่า8 ปีที่ผ่านมาพี่น้องฮู้ ว่าคุณประยุทธ์ที่ลบล้าข้าศึก ปกป้องอธิปไตย ประยุทธ์จันทร์โอชาคือใคร คือผู้บัญชาการทหารบก รัฐมนตรีพี่น้อง ผมยืนใกล้จนสั้นเนี่ยแล้วขาวอะไรไหม ยิ่งลักษณ์ผิดด้วยหรือที่ทำให้พี่น้องชาวร้อยเอ็ดขายข้าวได้เกวียนละ 15,000 ออกรถป้ายแดงกันเบิด พี่น้องมีเงิน มันหนักหัวมึงมาบอกปอ แล้วมึงสิพลิกฟื้นแนวไหน หลังมานี่ก็บ่แห้งเลยบ่มีแนวดีจักอัน สติสตังค์ของผู้นำก็บ่มีครับ โทษต่อสาธุ บ่ว่าเจ้าของดีกว่าเขา อยู่ๆก็โยนกล้วยให้นักข่าวครับ อยู่ๆก็บิดหูนักข่าวเป็นบ้า ผมผิดอะไร มันสิบ่จมน้ำซี่บ่ครับ ผมบ่ได้ว่าให้เพิ่น ผมปรึกษาพี่น้องยำแหลกทิ้นจบด็อกเตอร์ อนุสรณ์จบด็อกเตอร์ แต่ให้ ป.4 ตัดสินครับ สวัสดีครับ เห็นบ่ล่ะ ผู้ใดมาเอาคน 70 ล้านคนไปประชุมที่เดียวกันได้ครับ เขาเลยเลือกตัวแทน ร้อยเอ็ดมีจักคนครับ แปดบอก ได้ยินข่าวว่าแปดเขตนี่เพื่อไทยกวาดเรียบเลยครับ ยกแผงเลย ผลสำรวจโพลออกมาแล้ว ไม่ใช่ผมพูดเอง ผมไปมาทุกจังหวัดครับ 80 ปีแล้ว 80 ปีหนักหนวกด้วนมาหู 90 ปีพี่น้องมาดูมาเบิ่งฮ้องไห้ 100 ปีบ่ไข้บ่ตาย 110 ปีเห็นเดือนหงายคิดว่าแม่นไฟไหม้ 120 ปีนั่งอยู่นี่ ไข้บ่ไข้ก็เอาไปถิ่มครับ สาธุครับ สรีระมันเป็นจังซั่น มันแม่นเบลอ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  บอกภาษาอังกฤษพ่อเป็นเปรต เนี่ยผมบอกผู้เดียว ผมบอกประยุทธ์จะว่าออกไปเด้อ พร้อมกันเด้อ หนึ่ง สอง สาม ประยุทธ์ ประวิตร แพทองธาร เอามาบ่ได้ <laughs> โอ้ย คือหัวไวเดี๋ยว <laughs> ผมมือเช่าละเอียดนะครับ คือบ่ต่างกัน กะสิไปอีกสองเวที ผมเป็นหยังครับ มาหน่อยมาหลาย ผมว่าหลายที่สุดนะครับ ตั้งแต่ตั้งประเทศจังหารมาเนี่ย ที่มันบ่มีเพราะมันแดด หัวบ่แดดกันดังตัวนะพี่น้องครับ นี่คือวูดสต็อกทางการเมือง นี่คือการชุมนุมทางการเมืองที่สวยงามที่สุด พี่น้องถ่ายรูปไว้นี่เด้อ แล้วเฮาเวลาก็ไปขยายข้างฝา เห็นบ่ล่ะ กูอยู่หม่องนี้ เออ พอเว้ากันได้กัน รับเงิน 500 รับเงินพัน 14 พฤษภา ไปกาเอาเงินหมื่น จบข่าว แล้วก็ควบ กรวดน้ำความขันให้ประยุทธ์กับวิทย์ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ ยะถาวาริวหาปราปุเรน เอแก่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนั่งอยู่นี่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันถือรางวัลที่หนึ่งสุคนเด้อครับเด้อสาธุครับ ส่วนผมวาสนาหน่อยเอาสองโตก็พอนะครับ สวัสดีครับ
ไม่ว่าเรื่องไหน เลือกเพื่อไทยต้องร้องก้องไปเพื่อไทยของเรา โอ้ โอ้